บัดนี้เป็นครั้งที่81ตรงกับวันที่29มกราคม2 5 9 9ข้าพเจ้านายเสริมสุขแก้วเกลนขอเป็นวาจาศาสรยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจะได้บูชาแดองค์พระบัมปติเถระเจ้าองหลวงปู่สํเเ็็จลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดาบณีขอเทพรเทาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอโมทนาในการสวดสะทยายของข้าพเจ้านี้ขออธิภาพคุณพระรัตนตาลคูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงมาดันให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสะทยายมนต์ต่อไปบทสวดจุุมเทวดาสมันตาจักวาเรสุอัตคันชตูเทวตาสัทธมังมูรีราชัดสาสุน,นตุสากโมคาทัง สักเคกาเมจารุเพฆิริสิขรตเตจันทริเควิมาเนตีเปรตีจะขาเมตารุวะนะขะนี้เขหาวัตุมีเขเตบุมมาจะยันตุเทวาชะัทวิสเมยากขาคันท่ปนาคาทิฏฐันตาสันติเกยังมณีวัจนังสาทวุเมสุนันตุธรรมะสวนณการโออามพัทันตาธรรมะสวนณการโออามพัทันตาธรรมะสวนณการโออามพัทันตา บทสวดธรรมการเิรษฐคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุกกาทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจิยาคาถานตถิเมสระณังอันยังพุทโธเมสระณังวรังเอเทนัสสัจจวัชนัสสาวะติเมโหโธสัธสพพะทา นัก ok <pet itos uno> uh, like, ิเมสรานังอ <ts> ันยังทมโมเมสรานังวรังเอตนาสัจวัชนาสุติเมหุตุสัพานัิเมสรานังอันยังสร้างคฆูมีรานังวรังเอตนาสัจวัชนาสุติเมหุตุสัพพาบทสวดมกงกรโกนาโถติอธิกาคาถามหักรโกนาโถอัธยาสพปาณิังปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอตินาสัจวัชนา มาโหตุสัพพุปัทวามหาการุโกนาโทหิตายาสัพพะปารินังภุเรทวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเทนัสัจจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทวามหาการุโกนาโทสุขายาสัพพะปานินังภุเรทวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเทนัสัจจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทวาบทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตัง เอ่กลงสบายังพักขาสัสเกสุเวรติกเปียววสมิงมหาวันีมหาตาภิร์กสังเคนาสัทิงปัจจมัตเตหิภิร์กุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัาสัหิเจริกธาตุหิเทวตาเยปุยเยนาสัรยิบิตาหุนตีพักวันตังทัาสัยาภิร์กสังขันจาอัตโคจตุนังสุธาสัติกานังเทวนาเอตตาหงสียังขวบขาวาสเกสุเวรติกเปียววสมิงมหาวันีมหาตาภิร์กสังเคนา สัทธิงปัจจมัตเตหิภิกขุสัเตหิสัพเพวะอรหันเตหิทัสสะหจโรกถาตุหิเทวตาเยปุยเะสนนิปริตาหนติภควันตังทัสสนาาติกุสังขันจายานนามายันติยะะภวนเสังกะเมยยมะสังกะมิตะวาภควะโตสะิเกปัญเจกะคาถาปะยยมะติอะโคตาเทวาเสยยะถาปีนามะวริโสสมจิตังวาหังปะชาลยะปะสาริตังวาภะหังสมิเยยะเอวะิวสิทาาเสสุ Te be sua pada to pa to orang so ataku ta te wata pa ko mantang atang su eka mantang ti ta ko eka te wata pa ko ke imang kahang apa si ma sema jau kada seming tamha imang tamajang jang ta kita yoapsang kanti ataku wapada te wata pa ko ke imang kahang apa si แต่ที่วิโคสมาทางชูจิตตังอัจุนโมมูชุมังกังชูสาระทีวเนตตาหิเคยิตวะอินทิยานิลักขันติปันติตาอาิอัตขูอปราเถวตาภะะวะโตสันติเกอิมังคารังอภะอาสีเฉตวะขี้รังเฉตวะปริขังอินทาขี้รังโอหาจัมมะเมชาเตจันติสุทาวิมาราจกุมมัตตาสุทันตาสุทสุนาคาติ อาตคั่วปาราเทวตาภาคาวตัวสันติเกอิมังคาทังอาภาสีเยเกจิพุทธังสันนัคตาเซนัตถิขีวิสันติอาภายาภูมิหายมนุสังเทหังเทวะเกลังเปรตสันติทีอาตคั่วภะคาวาภีคุอามันเตสีเยผู้เยนาภิเขเวทัสสุโรกะธาตุสุเทวตาสาริปริตาห้นตีต่ถ้าขตังทัสนาญาภีคุสังกันจะเยปิเทภีเขเวเฮสุนทีตรรมทนังระหัตตัวสมมาสามพุทธาเตสปีพุตระเอตระมัยว่า เทวตาสารีปติอาเฮซุงเสยยาธาปีไม่ห่างเอตาระหียปิเทภิกขเวผวิสันตีอนาคตตมัทนังกระหันตัวสมมาสาวุทาเตสับปีวุตนังเอตาระมณีว่าเทวตาสารีปติทาผวิสันตีเสยยาธาปีไม่ห่างเอตารหิอาจิกิสัมมีภิกขเวเทวะนามามีกิติสัมมีภิกขเวเทวะยังนามามีเทศิสัมีภิกขเวเทวะขยานังนามามีตังสุรธาสาวังมารสิกโรธาภาสิสัมีที่ เอวามพันติโ้เตยพิคูปะกวาโตปัญจโสสุขวาเอตเท้าจาสีดูกัมมนุกัสสามียถาปุมาเจยะสิตาเยสิตาคิริพัทธมหิตาสามาหิตาปุถุสีห่าวะสินินาโรหังสัมปิสัมปุโนโอทาตมานักชาสุธาวิดาสัมมาวีราปิโยปจเตวัจจะวาวาเนกาปิวัตตะวตาโตมัติจิสัทธาสักเกศศาสนาเตนเทวกายาพิกันตาเตวิชนาพิกาวเตจธตรมกระงสุตว่าพุทธาศาสนัง เอสัมปารโกยนาอบุสาสะมัตตะนังอภิเกสะตะมาตะคุงสาสังกะสะตะรงสะตังเอเกสาสนะอบสาสะตะคงเนตะตะคงทิสสภาุทหตัจะสภาอภิญญายวะคิตะวนจักขุมาตะโตมิจสทาสะวะเกสสะเนตะติเทวะกายอภิกันตาเวิชะระกะโวเยโวหังกิเตสะมคิเอะนุปะโสสัตตะสหัสสะวะยะะุมมากาิรัตะวอิทิมะโตชูติมะโตวันนาตยาสัสินโมามานาอภิกะโมิคูนสมติวัง จัศหัสสาหมาวตายาค่าตอนนีิโนอีที่มาตโวชูติมาตโตวันเน้าตัวโตยาสัสิโนโหธามานาอภิกระมุงพีคู่นำสมบทิงหัวนังซาตาคิดาติจัหัสสายาคาตะวนนิโนอีที่มาตโวชูติมาตโตวันเน้าตัวโตยาสัสิโนมโมธามานาอภิกระมุงพีคู่นาสมบทิงหัวนังอีเจเตโซสหัสา้ยาค่าตอนนีิโนอีที่มาตโวชูติมาตโตวันน้าตัวโตยาสัสิโนมโมธามานาอภิกระมุงพีคู่นาสมมติงหัวนัง เวทซามิตตาปัญจสตายาคาตวันนิโนอิที่มัตุชูติมัตุวันนาโตยาสัสสิโนมธามานาอธิกรรมุปิโกนาสมาติหัวนังคุณพีโหลวงราสิคู่เวปุรัสานิเวสนังปิยรังสตาสัตสังยาคันภราศติคุณพีโหลวงราสิคู่สุขปะกาศสมาติหัวนังปุริมัญจาที่สังตราชาตาตาทั่วกสสติีขันทพานังอธิปติมหาราชายาสัสสีโสปุทาปีตัสสาวเอาอินทามานามหาพระราอิที่มัตุชูติมัตุวันนาโตยาสัสสิโน อโหธามานาอภิกรรมุงพีคู่นางสมบูรณถึงวันนางทัาขีนันจ่าที่สังราชาวิรุณโหตัปพัสศาสิตีอุปทานทานังอธิปติมหาราชายาสัสีโซพุทธาปีตัสสาภาวอินทามานามหาพราหมีที่มโตชูติมันตัวันเน่าตัยาสัตสนโมธามานาอภิกรรมุงพีคู่นางสมบูรณถึงวันนางปาชีมันจ่าที่สังราชาวิรุปโคปัสพระสตินาคานังอธิปติมหาราชายาสัสีโซพุทธาปีตัสสาภาว อินทามนานามหาพราอิีที่โตูชู้ที่มตวันนาโตยาสัสสิโลโมทามนานาอภิกมงภีโคนาสเบติงัวนังอุตตะดัญจ่าที่สังราชากุเวโรตปัสสระศาสดาฆานังอธิปติมหาราชายาสสีโสปุตตาปิตตัสสาภาวะอินทามนานามหาพราอิีที่โตูชู้ที่มตวันนาโตยาสัสสิโลโมทามนานาอภิกมงภีโคนาสเบติงัวนัง อุลีมาทิสังทต,ตาระโทตะกินนาวิรุณโกปัจฉิเมนาวิวรูปโคอุเวโลตระทิสังจัตตารโตมหาราชาสัมมันตาจโตทิสั่งทัทธมาทั้งสูาาอเนกาปยาตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัจจาทิทัทาสธา,ามายากูเกนตูเวเทนตูวิหูจาวิทูตัะชะางกันท่านุกามาเสดทจากินุมันฑุนี่มันฑุจาปานาโทโอปามัโยจาเทวาสุโตจมัตตริ กิตาเซโนจักขันทัปโณโรราชาชโนสัพพะอาคูปัญจะสิโคเจวาชิมุลัสซาซาเอเทจันดีเจรราชโนคาทพาชาราชูพีตมอทามานาอภิกระมงพีคู่นัมสมปิทิห์วนังอาทาคูนามปะซานาคาเวสันสานตกากัปปาเจตอาคูปัญจคหาญาติพียามุนาธาตาราทัจอาคูนาคาญาสัสสโนเอราวโนมหานโคสุปกะสมปิทิห์วนังเยนะคาลเสสหารติทิปติชาปากีวิจักขู Bihaja sah tiwara sepatah cita suara iti teh sanamang, ah pah jatah nakara masih suwarna piroche makasi putuh sanhahi wacan hiwi antah nakara cita beratina suara asah tita, patah iti matoya sasinoka rakansha mahapi sema, asudah terapi kasah wipa citi suci tica, bahara turam uci sana sara ya pereh buta nang. เราผู้พุทธพาค่ะมึงสุภิโภตานีผัดตันเตปีคู่นางสมบติงวันังอาโพจะเทวะปฏิจจเตโชปโยตถท่าขมูวัดุนาวัดุนาเทวาสุโมจยสัสสะสหเมตตาอกรกาจิกาอากูเทวายาสัสสโนทาเซธิทัสสทากายาสาเพยตอนิโนอิทีมันโตชูติมันโตวันเน้าโตยาสัสสิโรมรธามานาอภิกรรมปีคู่นางสมบติงวันังเวียนทูจเทวาสาริจะจะมาตุเทยามาจันทสุปริสาเทวาจันทามุปปะริกิตา จสุปริสาเทวาชินะมังคุปร er ักข no ิตานักขันติปริกิวะอากูมานวะหกกะวาสุนังวาสุโสโสสกุปะคาวรินเตโททาเสธีทัสสทากายาสาเพตานิโนอิที่มาตชูติมาตวันนาโตยาสัสสินโนมทามานาอภิกรรมุปีคู่นาสุปติวันังอท้ากูสาภูเทวาชินวาเทวะอะริตกะจารโอราชาอุหมาบุพกาสิโนวารุนาสาธรรมจะอาจุทาจาริชกา ส่วระยะดุจิราอาคูอาคูวาเินิสิโนท้าเซเถทาสทากายาสาเพนตอนิโนองิทีิ์มตุชูติมตุวันนาธุยาสัสินโมทามนาอภิกรรมมีโ้อนำสมัยถึงวันังสัมมานามหาสัมมานามนุษามนุสุตมาจิทธาปูอาคูอาคูมโนมศิกาอทาคูฮัณโยเทวาเยเจโรวาสิโนอารคามหาปารคาอาคูเทวายาสัสิโน ทาเสถียรทศรากายาสาเพยตวานิโนอีที่มันตัวชูติมันตัววันนาตัวยาสัสินโนมรธามานาอภิกรรมีคู่นางสมิติหัวนางสุกาขดุมห้าอนาอาคูแหซาสหะอุทาตะไคร่ห้าปาโมกฆ่าอาคูเทวาวิกาคนาสถามัตตาหะรชามิสกาจิลสินโนถ้าดิยังอาคาปชินโนยติสาอภิวัติทีท่าเสถียรทศรากายาสาเพยตวานิโนอีที่มันตัวชูติมันตัววันนาตัวยาสัสินโนมรธามานาอภิกรรมีคู่นางสมิติหัวนาง เช่เวลาดุสิตาจะมาการทาเจสิโนสัมพิตกาอารามาเชธาจติมาจะสวาณิมาริโนอาคูอัธาคูปะเรนมีตาทาเซธีทัสสทากายาสาเพตอนนิโนอิทีมาโตชูติมาโตวันนาโตยาสัสิโนมรธามานาอภิกรรมปีคูนัสมิติวันังสัตทีเทธีวติกายาสาเพตอนนิโนนาวันวาเจนาจงงเจติสัจยาสหุทาจติมัชชิระอทิตมาสว่าง Kaki mo katarang rang nakang tetang sila titang superma permato cabuta iti mato saha sanang kubaro tiso caso baka sabiting wanang na pramaro karang mahang pidati upa pano cu ti mato bisma kamo sasiso kasi ta isra aku panje kawatino te sancha masito aha hari to pare to te casa pe api kante senti doe sopra maki mara sena api kami pasaka sama tiang ia takata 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 rakinam batu bo ສັກມົນຕະປະໄວລະຖາມະໂມມະໂກຈີນັງອິທີຕະຖາມະຫາເຊໂນກັນຫາເຊນາອະໄປຊະຍີປະລິນາທະລສພີລະວັງຕະຖາປຸສໂກຖາໂສປະຍະວະວະຕິສະໂຍຍະວະເຊັນຕັນຈາສາພາ วิตารเ่หิปักกาบงในสังลบิอินเสยุงสัพเพิสังฆามาพยาติตายาสัสโนโมทติสหาภูเทหิสักกาเตเชเดสุตาตีปุสวจุลชัยยปก,กรณ์นมโมเมผูตเตชัดสะตัตนตนยาธรรมมกาเตชาปสิทธิปสิทวานระยาปรมายสุราจิตธิพรมาจ,จะอินทาจ,จะจตุโรกาคมพีรักกาสมุทาภูตุงคังคา จัพรภมาชยาประสิทธิภวันตุจช้ยาชยทรดนีโทรดณีอุทาทิอุทาทินาทินาทีช้ยาัชขวนละตนนนีใสนิไส้สีนามีราชพนนอรชีช้ยาชยคัมปีรัศปีอาเขียนทันาคีปิชาจพุตการีใช้ยาชยดุมิตารคีใช้ยาชยาสิงค์สุธานามุขาชาใช้ยาช้ยวรุณนามุขาสาตาช้ยาใชยาจมปาทินาราขาวูกันทุก ใช้ยาชยาฆ่าชาคนาตุรงสุขราภูชงสีหายาตีบาศใช้ยาชยาวรุณนามุขะสาตาชิตาชิตาเสนาริบุรสุธินอรดินใช้ยาชยาสุขาสุขาชีวีใช้ยาชยาทรณีตเริสทธาจุชัยาใช้ยาช้ทรณีสันตินสทธาใช้ยาชยามังกราตัญญาภาวคคีใช้ยาชยาวรดุณนายากีใช้ยาช้ยาเกษเรสุราขบุติชา ใช้ยาใช้พเมนทัคนณาใช้ยาใช้อราชาธีราสาชัยใช้ยาใช้อปทวิงสับพังใช้ยาใช้อหัตตาบัจเกพุทธสสาวังใช้ยาช้เม่เสุโรหโรหะารินเทวาใช้ยาใช้ปุรมาสุรากคใช้ยานาโกเวรุนาโกมิรูปะโคจันทิมาราวีอินทเจานาเวนเตโยจักุเวโรวาุโนปิจาอคิวายุจะปาชุนโฮกุมารโรธัตาทาโก อธารัสะมหาเทวาจิติตาบัตาอาทยอิสิโนสวกาสภาชายารามโมภวันตุเตนชยธรรมโมจะสังโฆจะทัสสะปะโรจะชัยยกังเอตินาชยเตเชนะชายโสธที่ภวันตุเตเอตินาโพธทเตเชนะโอตุเตชายามังครังชายโยปีภูทัสสะสิริมาโตอยางมาราสาจะปีมาโตปราชยโย อุโโคเชยโพธิีมันเตปโมทิตาชยตถธาบามะคณาเมหสิโนชัยโยปีผูทัสสาสริมัโตอายังมารัสาจปาปีมัโตปาราชัยโยอุโโคเชยโพธิทมันเตปโมทิตาชยตถธาอินทคณาเมหสิโนชัยโยปีผูทัสสาสริมัโตอายังมารัสาจปาปีมัโตปาราชัยโยอุโโคเชยโพธิทมันเตปโมทิตาชยตถธาเทวคณาเมฮสิโนชัยโยปีผูทัสสาสริมัโต อยังมารัชจัารพีมัโตปาราชโยโอโคเชียโพธิมันติปะโมทิตาชยตาธาสาระคณเมสิโนชัยโยปีผู้ทศสะิรีมัตโตอยังมารัชจัารพีมัโตปาราชโยอุโคเชียโพธิมันติปะโมทิตาชยตาธาสาระคณเมสิโนชัยโยปีผู้ทศสะิรีมัตโตอยังมารัชจัารพีมัโตปาราชโยอุโคเชียโพธิมันติ โมทิตาชยาตถาภะมคนามิเห็นสีโนชายันตัวโพธิยาโมเรศกยานังนั้นทิวัตโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชยาชุชายามังคะเรปราชิตปันลังเกสีเสปฏิโปคะเรอภิเษกเกสะพุทธานังอาคัปโตปโมทติสุนักตังสุมังคารังสุปะาตังสุหิตังสุภูโนสุหตตจาสุยิตังปมาจาริสุ ปทักขินังกายากัมมังวาจากัมมังปททกขินังปททกขินังมโนกัมมังปฏิสิทธิปททกขินาปททกขินานิกตวานะราพันตเตปทักขิเนเตอธารธาสุขิตาวิณทาพุทธศาสนาอโรคาสุขิตาโหธะสหสวิยาติพีสุนันตุโพโตเยเทวาสัมิงทานิอธิกตาทีคายุกาสธาโหตุสุขิตาโหตุสัพพธาราคาตุสัพพสัตตานังระฆาตุสีนศสสานัง Ia kaki patana tei sang, sapi bone tu marawraka, yutakari pawa santu, watsang watsang warakaka, roka jupat hawa, tei sang niwa ni tu caksak hata, kaya sukang, kita sukang, karahan tu jaharahang, busu temayia masutang, ia wamme sutang, ia yang sama yang pakawa, sawa tei yang wiha tei cewa tei wani, teku pakawa pikua, man esi. พี่วตัดีพ่อตันเตติเตพิกูปัะขะวโตปัญจัโซสุงปักขาเอตัทธโ์จาอุปทาวาพิ่ขเวแต่ทักระอุปทาวาตต่เราทิทาวาชาธาตุธรรมะิตาธรรมาริยมตาสาเพสังขาราอนิจจาติตังคาถาคืออภิชฌพุจติอภิสมัติอภุจิตาวาอภิสชิตาวาอจิกติเทเสติปัญญาเบติปัฏฐาเบติวีวันติวิภัจติอุตานิการโอติสาเพสังขาราอนิจจาติ อุปทาวาภิกขเวตถาอนุปทาวาตถาคณาทิทวาสธาตัวทำมัทธิตาทำมาริยามตาสาเพสังฆาราทุกขาติตังคตาตัวอภิยัมปุจิติอภิสมิติอภิจิตตวาอภิจิตตวาอจิกติเทสติปัญญาเปติปัฏฐาเปติวิวัติวิภัชติอุตานิการโอติสาเพสังฆาราทุกขาติอุปทาวาภิกขเวตถาอนุปทาวาตถาคณาทิทวาสธาตุ ธรรมะติตาธรรมะดิยามตาสัพเพธรรมะอนัตตาติธรรกะาโพอุญจ้าผูจติอภิสมิติอภุจิตวาอภิจิตวาอจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐาเปติวิวาติบีภัจจติอุตานิการโอติสัพเพธรรมะอนัตตาติอิทัมโอจาภะคะวาอัตมนาเตภิกขุภะคะวะโตปัสิตังอภินันทุนติบทสวดพระเทกรัตคคาถา ทีต่างนาวะคมวยานาปฏิการเคอนาคตังุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพอถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยาธททาตีตัมปะฮีนันตังอปานัจอนาคตังสิ่งที่เป็นอดีตก็ล้าไปแล้วสิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุป,ปนยโยธรรมงังตัดาตาัดถาวิปสัสสติสร้างหีรังสร้างกุปปงังตาวิทาลุภูหายีผู้ใดเห็นธรรมอรันเกิดเฉพาะหน้าในที่ันนอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนเง้นขอนแคน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อจเชวะจิตามาตาปังโกชเจ้ามารนางสุเวความเพียรไปกิจทุกข์วันนี้ให้จะรู้ความตายเมพรุ่งนี้นัหินโนสังฆา,านเตนะมหาเสนมัจจุนาเพราะกำลังเพียรต่อมุจราซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสําหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงหโหรัตตมตันติทางตังเวพระเทกรรัตโตติสตุจิคเตโมนีโมนีผู้ส,สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจค้านทากควางกันคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงรดเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมะสังเวคับอาจายเวคณะสพเพสร้างขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสาเพสร้างขาราถูกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วเก่ดเจ็บตายไปสพเพธรรมะอนัตตาสิ่งตั้งหลายตั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวเราว่าตนของเราทูวังชีวิตดังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทูวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอาวัสร้างม้ยามริตพังเราจะพึงตายเป็นแท้วริยาปิโนซานางเมชีวิตดังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตดังเมอานิยะังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงวรนังเมนิยตดังความตายของเราเป็นของเที่ยงว่ตะคุติจะสังเวทอยังกายโยอาชิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อ่เปตาวิญญาโนข้าพเจ้าวิญญาณชุดโทอันคัดทิ้งเสร็จแล้วอธิเสธสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดินการิงขารังอีวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนี่ละทั้งหาประโยชน์ไม่ได้อเนจาวัตสรงรฆราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงนออุบาาวะจะทำมีโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุบชิตตวาในรลชาติีการเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปตสรงอุปัสมโสุโคความเข้าไปสงบรับสังขารได้เป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามารันติจะสัตว์ทร้ทั้งปวงกำลังตายอยู่มาริงสุจะวริษเตที่ตายแล้วละกำลังจะตายแต่เทวหังมาริสามีเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนติเมเอตสร้างสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมมีแก่เราเลย <c oughs> บทสวดเมตตาอย่างกินจีย่างกินจีกุศลกรรมมังสัพเพปีพระเทหีกระตังปุญญโนอนุโมทันตุสนตูโพโตเยเทวาอสัวิงฐานในอธิกาตาทีคายุตาสตาโหตุ สุขิตาโหตุวุูกฆ่ปะมุนจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหตุวถูกฆ่าปะมุนจันตุสัพเพียติกาสุขิตาโหตุวถูกฆ่าปะมุนจันตุสัพเพียติกาสุขิตาโหตุวถูกฆ่าปะมุนจันตุสัพเพปิสาสัพเพียขาสัพเพเปตาสุขิตาโหตุวถูกฆ่าปะมุนจันตุสัพเพปิจุปชายาสุขิตาโหตุวถูกฆ่าปะมุนจันตุสัพเพนักขตาสุขิตาโหตุวถูกฆ่าปะมุนจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหตุวถูกฆ่าปะมุนจันตุ สาเพสัมมาตินังสมิชันตุโวบทสวดบูชาดวงปูทวดนาโมโพธิสัตว์อคติปยาอิติภะคะวานาโมโพธิสัตว์อคติปยาอิติภะคะวานาโมโพธิสัตว์อคติปยาอิติภะคะวาอัตถิทัตคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีผู้เปคะเรโพธิคะเรตัฮิงตัฮิงตาธรรมมาทาเยนาภาวันตุปูชิตาสวดทิงกระเทถาวิหารมันทาเร เอ่นายจอมัชชาธิกาจากพี่ขาโวุสาราปิการทานิบิอุบาสกาคามามเจตีซาดิคามามสิสราสัปปานณพุทธาสุจิตาปวันตุเตชาราพุชายปิจะสัมภาวะสร้างเซตัชตาอัตบุบปปัตติกานี้อย่ในกลางธรรมวัรังปจิตยติสัพยปิทุกขาษาคารดุสังขายังธาตุจิรังเสตังธรรมโมธรรมมัทราจัปปุขะรังสร้างโคหตุสมะโควะอัทธายาจินตายาจะอัมเฮรักขตุสัทธรโมสัพยปิธรรมมัจาริโน พูดทิ้งสัมมาปุญเนยยามะทำให้อดัปปะเป็ทิเตปัซนาโหตุสัพภีวิปาติโนพุทธศาสนาซ้ำมาทารังปวีชันโตการเทวปัสสตุอุทิภวยาสัตตานังสามีทางเนตุเมธนิงมาตาปิตาจัชชะชังนิจังรักขติปุตะกังเอวังทำเนยนะราชาโนุอชังรักขตุสัพพะทาเทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขาปัตตาจะนิทุกขาปยาปัตตาจะนิปยาโสกาปัตตาจะนิโสกาโหตูสัพพปิปาริโนเอตาวตาจามิสัพปตังบุญญาสัพปตังสเพพีธวารโมทันตูสัพพสิทธิยาทดังทัทานตูสัทธายาสีดังราคัตตุสัพพตาภาวนาภิรตาโหตูขาจตูเทวตาคาตาสุบังคดัาคาตาโหตูสัพพังสุบังคดังรักขัตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนาโสธิโหตุเดรันตรังโหตุสัพพังสมังคะังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนาโสธิโหตุเดรันตรังโหตุสัพพังสมังคะังรักขันตุสัพพะเทวตาสาภาสังขารานุภาเวนาโสธิโหตุเนรันตรังสาพพีพุทธาพราปตตาปจเจกานัจยางพระดังอรหังสันตาอรหันตานัจติเชนารักขังพันธามิสัพพโซ สัพีพ e ุทธาพราปตตาปัจเจกานันจะยังพระดังอรหันตานันจะติเชนารักขังพันธามิสสพพะโสสัพเพุทธาพราปตตาปัจเจกานันจะยังพระังอรหันตานันจะติเชนารักขังพันธามิสสพพะโสสัพีพุทธาปราปตตาปัจเจกานันจะยังพระังอรหันตานันจะติเชนารักขังพันธามิสัพพะโส สาเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะย,ยังพระอรหันตานันจะเตเชนารักขังพันธามิสาพสูสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะย,ยังพระอรหันตานันจะเตเชนารักขังพันธามิสาพสูสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพระอรหันตานันจะเตเชนารักขังพันธามิสาพสู สัพพีพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพระรหันตานันจะติเชนารักขังพันธามิสัพพะโสสัพพีพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพระรหันตานันจะติเชนารักขังพันธามิสัพพะโส เพื่ออน้แห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสัตยายเพื่อพุทธมนี้ข้าพเจ้าขอน้ำเก้าอุทิศถวายเป็นพระราชส่นเดชแสดพระนางเจ้าเศริกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชินีพันปีหลวงผู้เสดสู่สวรรค์ารยขอที่ทรงแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นศัพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แช็งค่าปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสมาชอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสมมาธิติ ้งมั่นในพระธรรมคำสอนหององค์ส,สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตังรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทียบเท่ดาทั้งหลายผู้ได้อดโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตาย,ยอดเสษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งพวงที่สามสิ่งอมฤตได้จัดสร้างขึ้นและว,วัตถุมงคลที่ข้าพเจ้าออครอบครองอยู่ให้เปรียบด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและเทวานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวนิพธให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุปการเทีนสาธุ